สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ทุกอย่างถูกทำให้บริสุทธิ์ ความรู้สึกที่แสดงออกโดยความผันผวนศักดิ์สิทธิ์นั้นอธิบายไม่ได้ ราวกับว่าประตูทองคำส่องแสงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า แม้ว่าจะปิดอย่างแน่นหนา แต่ก็รู้สึกราวกับว่าสามารถมุ่งหน้าสู่อีกโลกหนึ่งได้ ด้วยการผลักประตูเปิดออกปีกทั้ง8คู่กระพือเบาๆที่หลังของเธอ และใบหน้าของหยารี่ก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ปีกของเธอหดได้โอบรอบถังโอเรนถังโอเรนได้ยินเสียงของเธอขณะที่เขาถูกล้อมรอบด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อปกป้องเจ้า ลูกของข้า พี่หมิง เรามีลูกแล้ว เธอยกมือขึ้นช้าๆ และใช้นิ้วชี้ขวาแตะหน้าผากของถังโอเหรนเบาๆในเสี้ยววินาทีนั้น ถังโอเหรนรู้สึกราวกับว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณทั้งหมดของเขากำลังเดือด เขารู้สึกราวกับว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณอันกว้างใหญ่ของเขาได้รับการชำระล้างในชั่วพริบตาเดียว ในทันทีผลตกค้างจากการแปลงร่างมังกรโลหิตหายไปอย่างไร้ร่องรอยที่แปลกไปกว่านั้นคือกระดูก เส้นลมปราณแก่นมังกร และแก่นแท้วิญญาณของเขารู้สึกสะอาดหมดจด มันรู้สึกเหลือเชื่อมาก พลังวิญญาณของเขายังไม่เพิ่มขึ้น แต่เขาสามารถบอกได้ว่าเขาแตกต่างจากเดิม ร่างกายของเขามีความรู้สึกบริสุทธิ์ใส มันเป็นพรจากพระเจ้า ถังเหรนไม่รู้ว่านี่คือพรของพระเจ้าที่หยารี่มอบให้เขา ส่วนที่ทรงพลังที่สุดของพรแห่งเทพเจ้าคือความสามารถในการให้ความกระจ่างแก่ผู้ใช้ ทำให้มันหล่อเลี้ยงความสามารถในการเข้าใจของถังโอเหรนนอกจากนี้ พรจากพระเจ้ายังมีผลในการรักษาความปลอดภัยอีกด้วย นี่เกือบจะเหมือนกับว่าเธอให้ชีวิตพิเศษแก่ถังโอเหรน พรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์สามารถให้พรจากพระเจ้าได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตของเธอ ยิ่งไปกว่านั้น เธอสามารถใช้มันได้ก็ต่อเมื่อเธออยู่ในสถานะนี้เท่านั้น อันดับของเธอยังคงไม่เปลี่ยนแปลงมานานหลายทศวรรษ แต่จากคำพูดของถังโอเหรนอัครพรหมยุทธ์ในระดับ 98 คนนี้ ได้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย และบรรลุความสมบูรณ์แบบในที่สุด เอนซือเพิ่งออกมาจากโรงยิมชิงหลัว เมื่อจู่ๆเขาก็หยุดและเดินหันกลับมา เขามองไปที่โรงยิมในขณะที่แสดงสีหน้าตกตะลึง และประหลาดใจบนใบหน้าของเขา เมื่อกี้นี้คืออะไร ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้น เพราะทุกคนที่มีดวงตาที่เฉียบแหลมสามารถเห็นความแตกต่างนี้ได้ ไม่มีใครสังเกตเห็นเมื่อมีเมฆเพิ่มเติมมาถึงเหนือโรงยิมชิงหลัว มันส่องแสงเจ็ดสีขึ้นไปบนท้องฟ้า ลอยอยู่ที่นั่น มันถูกล้อมรอบด้วยแสงสีทองจางๆ ทุกคนที่ได้เห็นจะรู้สึกราวกับว่า จิตวิญญาณและพลังวิญญาณของพวกเขาได้รับการชำระล้างและพวกเขาทั้งหมดมีความอบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อไหลผ่านร่างกายของพวกเขา แสงสว่างของดวงอาทิตย์ดูเหมือนจะสลัวลงเล็กน้อย ในขณะนั้นเมฆดูเหมือนจะดูดซับองค์ประกอบแสงจำนวนนับไม่ถ้วนจากอากาศ ความผันผวนของพลังงานที่น่าอัศจรรย์ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจมาก ผู้คนนับไม่ถ้วนคุกเข่าและกดศีรษะลงบนพื้นเพื่อบูชาเมฆเพื่อเป็นสัญญาณของปาฏิหาริย์นั่นคืออะไรมีคนพยายามทะลวงขีดจำกัดหรือไม่ในพริบตาเอ็นซือก็มาถึงกลางอากาศ การก้าวไปสู่ขีดจำกัดพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเป็นเรื่องที่อันตรายมากมันสามารถกระตุ้นกระแสพลังงานระหว่างสวรรค์และโลกซึ่งหมายความว่าอาจทำให้เกิดหายนะโดยไม่ได้ตั้งใจหากไม่ระวังดังนั้นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดส่วนใหญ่จะเลือกสถานที่ที่ค่อนข้างเปลี่ยวและเงียบสงบเมื่อพวกเขาพยายามทะลวงขีดจำกัดนอกจากนี้ยังขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นในการควบคุมสถานการณ์ในโลกภายนอกเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นแต่ทว่าณเวลานี้การมาถึงของการพัฒนาของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดนั้นเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่มีความตั้งใจแม้แต่น้อยที่จะทำตัวบอบบาง เขาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของคลื่นพลังงานอย่างเงียบๆการแสดงออกที่ซับซ้อนปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเอ็นซือทีละน้อย พลังงานที่พุ่งออกมาอย่างกระทันหันไม่ได้มีเจตนาทำร้ายประชาชนแต่อย่างใดแต่แปลกยิ่งกว่าตรงที่เกือบทุกคนที่สัมผัสพลังงานจะได้รับประโยชน์จากมันอย่างน้อยที่สุดก็มีประสิทธิภาพในการยืดอายุขัยไม่ต้องสนใจคนทั่วไป แม้แต่ผู้มีพลังอำนาจระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอย่างเอ็นซือก็ยังรู้สึกได้ นี่เป็นปาฏิหาริย์ครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างแน่นอนแม้แต่เอ็นซือก็ยังรู้สึกขอบคุณที่ได้พบกับเหตุการณ์ที่เป็นมงคลเช่นนี้แต่ทว่า เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกงุนงงเช่นกัน เห็นได้ชัดว่านี่เป็นความก้าวหน้าของราชทินนามพรหมยุทธ์ประเภทรักษาและที่สำคัญคือเขาเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดไม่มีคนแบบนี้ในจักรวรรดิชิงหลัวทั้งหมดดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวเมื่อวันก่อนพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยารี่ได้ทำการรักษาพรหมยุทธ์กิเรนถงอยู่ดังนั้นเอ็นซือจึงรับรู้ถึงการมีอยู่ของเธอวันนี้เธอได้บรรลุการทะลวงขีดจำกัดภายในโรงยิมแล้วเอ็นซือดูเหมือนจะจำที่พรหมยุทธ์หน้ายิ้มพูดถึงว่า บุคคลที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนซือไรเคอร์เป็นคนรักของพรหมยุทธ์ค้ำฟ้าด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความก้าวหน้านี้เกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวของหอกเทพเจ้าค้ำฟ้าก่อนหน้านี้ในวันนี้อย่างแน่นอน สิ่งนี้บ่งชี้ว่าในที่สุดโรงเรียนซือไรเคอร์ก็มีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอีกคน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าท่านเจ้าสำนักถังคนใหม่จะมีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดคนที่3ที่จะเพิ่มพลังและสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง มันทำให้เขามีพลังขึ้นอย่างมาก แทบไม่มีหลักฐานของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดประเภทรักษาที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของมิติโต้หลัวทั้งหมดอย่างน้อยก็ไม่มีในความทรงจำของเอนซือ เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นการมาถึงของปาฏิหาริย์ในขณะนี้ ในทางกลับกันขีดจำกัดความสามารถของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดประเภทการรักษามีขอบเขตเท่าใด เธอช่วยชีวิตพรหมยุทธ์กิเรนซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาตายไปแล้วเมื่อวันก่อนยิ่งไปกว่านั้นเธอยังไม่บรรลุขีดจำกัดการทะลวงขีดจำกัดระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในตอนนั้นด้วยซ้ำ เอนซือเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเองนั่นเป็นเหตุผลที่เขาเข้าใจความแตกต่างอย่างมากระหว่างอัครพรหมยุทธ์กับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดระดับมันแตกต่างกันอย่างมากในด้านความสามารถมันไม่ง่ายเลยที่ใครก็ตามที่จะคิดฆ่าท่านเจ้าสำนักถังต่อหน้าบุคคลนี้เขาต้องรีบไปทูลเรื่องนี้ให้ฝ่าบาททราบโดยเร็วพวกเขาต้องใช้ความระมัดระวังในการเข้าใกล้สำนักถัง พรหมยุทธ์หน้ายิ้มยืนอยู่ในระยะไกลเขาได้เห็นฉากนี้ด้วยเขาควรจะออกจากพื้นที่ไปแล้วแต่จู่ๆเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อรถขับออกจากโรงยิม เขารีบกลับเข้าไปข้างในโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขาไม่รู้ว่าความก้าวหน้าของราชทินานามพรหมายุทธประเภทการรักษาจะมีผลอย่างไร แต่เขาสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นคล้ายกับฝนหลังภัยแล้งยิ่งมีระดับสูงเท่าไรก็ยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้นประโยชน์ที่ง่ายและตรงที่สุดคือการยืดอายุของคนคนหนึ่ง พรหมายุทธวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สามารถบรรลุความก้าวหน้าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มันยอดเยี่ยมจริงๆเอนซือไม่ทราบว่ามีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดจากโรงเรียนซือไรเคอร์อีกคนที่ยังมีชีวิตอยู่มีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเพิ่มอีก2คนที่โรงเรียนซือไรเคอร์สิ่งนี้มีความหมายอย่างมากต่อการฟื้นฟูโรงเรียนซือไรเคอร์ในอนาคตท่านเจ้าสำนักเป็นไปได้ไหมว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนของท่านในตอนแรกเขาแค่ยอมรับการปรากฏตัวของถังโอเหลนแต่เขาค่อยๆชื่นชมและเคารพชายหนุ่มคนนี้พรหมยุทธ์หน้ายิ้มไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทัศนคติของเขาที่มีต่อถังโอเหลนได้เปลี่ยนไป ถังโอเหรนสูญเสียการนับเป็นเวลานานก่อนที่เขาจะตื่นขึ้น จากสภาพที่น่าอัศจรรย์ยารี่ยังคงยืนอยู่ต่อหน้าเขา แต่พรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์กลับแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หมวกคลุมศีรษะของเธอถูกถอดออก รูปลักษณ์ที่เย้ายวนใจของเธอทำให้เธอดูเหมือนอายุประมาณ 20 ปีถังโอเหรนพบว่ามันน่าตกใจยิ่งกว่าเดิม ที่ผมหงอกสีขาวของเธอกลับกลายเป็นสีดำและอ่อนนุ่มอีกครั้ง การร้องไห้ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทิ้งร่องรอยใดๆไว้บนใบหน้าที่สวยงามของเธอตรงกันข้าม ร่างกายของเธอเปล่งประกายศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ ปีกทั้ง8ของเธอสยายออกข้างหลังเธอ และเธอก็กระพือปีกเหล่านั้นอย่างแผ่วเบา ใบหน้าของเธอแตกเป็นรอยยิ้มจางๆ ขณะที่เธอมองไปที่ถังเหรน การจ้องมองของเธอเต็มไปด้วยความเมตตา ท่านแม่ ถังโอเหรนเรียกตามสัญชาตญาณ ยารี่พยักหน้า และยกมือขึ้นลูบหัวของเขาเธอพูดเบาๆว่า ตอนนี้ข้ามีลูกชายแล้ว ตั้งแต่พ่อของเจ้าจากไป ข้าไม่เคยมีความสุขเหมือนวันนี้เลย ขอบคุณมากโอเหรน ข้ารู้สึกขอบคุณเจ้าจริงๆ ถังโอเหรนตอบอย่างเร่งรีบว่าท่านแม่อย่าพูดอย่างนั้น ข้าควรจะขอบคุณท่าน เราพบจิตวิญญาณของท่านพ่อแล้ว และตอนนี้ท่านคือพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดบางทีอาจจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นไปอีก หลังจากที่เราได้จิตวิญญาณของท่านพ่อกลับคืนมา อย่ารีบพยักหน้าเบาๆพูดขึ้นว่า ข้าก็หวังว่าอย่างนั้น ตัวข้าเองไม่ได้คาดหวังว่าข้าจะสามารถทำบางสิ่งที่ข้าคิดว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับข้า ข้าต้องรีบกลับไปทันที และมีส่วนร่วมในการฝึกฝนแบบปิด เพื่อทำให้อาณาจักรของข้ามั่นคง โปรดจัดการเรื่องที่นี่ด้วยตัวของเจ้าเอง เราจะต้องทำให้อาณาจักรของตนมั่นคงโดยเร็วที่สุด หลังจากทะลุถึงระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดมิฉะนั้น อาจตกเป็นอัครพรหมยุทธ์อีกครั้ง หลังจากนี้ยังอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายของบุคคลนั้นด้วย ตกลงไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่เป็นไรด้วยความช่วยเหลือของท่านเจ้าสาขาหูที่นี่ เหลือการแข่งขันเพียงนัดเดียวในศึกห้าเทพเช่นกัน อย่ารีบพยักหน้าพูดขึ้นว่า ข้ายังค่อนข้างสบายใจเกี่ยวกับเรื่องที่นี่ ท้ายที่สุดเราพร้อมกับสำนักถัง ยังคงอยู่ในความสง่างามของอาณาจักรชิงหลัว ระวังตัวให้ดี เมื่อเจ้าต่อสู้กับเอ็นซือในวันพรุ่งนี้ ข้าเชื่อว่าเขาจะไม่ทำให้อะไรยากเกินไปสำหรับเจ้า เจ้าอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป เจ้าได้ยินข้าไหมจำไว้ว่า แรงที่มากเกินไปทำให้การแตกหักง่ายขึ้น ไม่ใช่เรื่องดีที่จะเข้มแข็งเกินไป ไม่เป็นไรที่จะพ่ายแพ้ เพราะความพ่ายแพ้ทำให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์มากยิ่งขึ้น ถังเหรินเข้าใจว่าแม่ของเขากังวลว่าอารมณ์ของเขาจะได้รับผลกระทบ หากเขาแพ้การต่อสู้ ไม่ต้องห่วงข้า ข้ารู้เกี่ยวกับความพ่ายแพ้ ในความเป็นจริงแม้ว่าข้าจะสงสัยว่าข้าอาจได้รับชัยชนะในการต่อสู้ในศึกห้าเทพ แต่ข้าไม่เคยคาดคิดว่าข้าจะชนะการแข่งขันมากมายขนาดนี้ ข้าพอใจแล้วและดีใจ ที่ไม่ได้ทำให้สำนักถังและโรงเรียนสื่อไดเคอร์ของเราต้องอับอาย การต่อสู้ครั้งสุดท้ายจะทำให้ข้าเพลิดเพลินไปกับกระบวนการของการแข่งขัน ดูแลตัวเองด้วยละกัน ท่านแม่ ท่านเพิ่งประสบความสำเร็จอย่าเพิ่งรีบร้อน ตกลงไหม ข้าจะกลับไปดูแลท่าน เมื่อจัดการกับปัญหาที่นี่เสร็จแล้ว ทางโอเรนอยู่ในอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมในขณะที่ยารี่รู้สึกยินดีที่จะก้าวไปสู่ระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด คงจะเป็นเรื่องดีสำหรับโรงเรียนสื่อไดเคอร์แน่ๆยิ่งไปกว่านั้น ทางโอเรนสามารถพบกับการปลอบประโลมทางอารมณ์ได้ เมื่อเขาได้รับความรักจากแม่คนนี้ยารี่เดินออกไปขณะที่ถังโอเรนเดินออกมาจากพื้นที่รอ เขาก็รู้สึกหัวใจเต้นแรง ทำไมพวกเขาถึงไม่อยู่กับเจ้า เสียงอันอ่อนโยนเอ่ยเรียก ถังโอเรนหันหลังกลับมาและพบกับกูเยนา ที่ยืนร้องไห้อยู่ที่มุม เหมือนลูกแพรที่เปียกโชกในสายฝน ถังโอเรนรู้สึกถึงคลื่นอารมณ์ที่พัดผ่านเขาเมื่อเห็นเธอ เขาก้าวไปข้างหน้าเพื่ออยู่ใกล้เธอ เมื่อเข้าไปใกล้เธอ เขาเห็นเล็มฝีปากสีแดงของเธอที่เขาเคยจูบครั้งหนึ่ง และร่างของเธอที่เคยอุ้มมาก่อนในอ้อมแขนของเขา เขาถูกครอบงำทันที ด้วยแรงกระตุ้นที่ไม่อาจต้านทานได้ถึงกระนั้น เขาก็รู้สึกอึดอัดเมื่อคิดว่า จิตวิญญาณในร่างกายของเธอเป็นของนาเอ๋อ เจ้ายังรักเธอมากใช่ไหม กูเยนากล่าวกับถังโอเรนด้วยความขมขื่นที่ซ่อนอยู่ ถังโอเรนกระแอมหนึ่งครั้งและพูดว่า ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ เจ้าติดตามข้ามาที่อาณาจักรชิงหลัวหรือไม่ กูเยนาพูดขึ้นว่า ข้าถูกส่งมาจากหอจิตวิญญาณ ไม่ใช่ว่าข้าติดตามเจ้ามา ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ นั่นเป็นเหตุผลที่ ข้าเห็นว่าในที่สุดท่านอาจารย์ ก็บรรลุผลสำเร็จแล้วมันยอดเยี่ยมจริงๆ ดวงตาของกูเยนาเป็นสีแดง เห็นได้ชัดว่าเธอร้องไห้ ทางโอเหรนรู้สึกมืดมนพูดขึ้นว่า เธอคิดถึงเจ้าตลอดเวลา กูเยนา ถอนหายใจเบาๆและพูดขึ้นว่า ข้าโกหกเธอและอาจารย์หลังจากทั้งหมด ข้าไม่มีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับเธอ และข้าไม่รู้ว่าควรจะต้องพบเธอด้วยอัตลักษณ์ใด ข้าได้ยินการสนทนาระหว่างเจ้าทั้งสองก่อนหน้านี้ อาจารย์คือคนที่เก่งที่สุดในโลกนี้จริงๆ เป็นเรื่องดีที่เจ้าถือว่า เธอเป็นแม่ของเจ้า เธอมักจะโหยหาลูกของเธอเอง ถังเหรินพยักหน้าเบาๆ และเขาตอบคำถามก่อนหน้านี้ของกูเย่นาว่า มีคนนอกมากเกินไป ข้าจะเปิดเผยตัวเองถ้าข้าเดินไปกับคนอื่นดังนั้น ข้าจึงเดินไปคนเดียว กูเย่นาพูดเบาๆว่า ข้ามาที่นี่เพื่อพบเจ้า เพราะข้าต้องการเตือนเจ้าให้ระวัง ถ้าเป็นไปได้ก็เดินกับคนที่เหลือดีกว่า เจ้าเอาดวงจิตวิญญาณของจางเกอหยางไปดังนั้น เขาจะไม่ทิ้งเรื่องนี้ไว้อย่างนั้น ยิ่งไปกว่านั้น เจ้ายังได้รับความสนใจ จากท่านประธานใหญ่หอจิตวิญญาณเฉียนกูตงเฟิงอีกด้วย เขารู้ว่าเจ้ากับกูเย่นาเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน เขาเลยถามข้าเกี่ยวกับรายละเอียดของเจ้า ระวังตัวให้มากขึ้น เมื่อเจ้ากลับไปที่สหพันธ์ จู่ๆถังเหรินก็มีความคิด หอจิตวิญญาณ ร่วมมือกับสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆงั้นเหรอ กูเย่นาส่ายหัวของเธอพูดขึ้นว่า ข้าไม่รู้ มีเพียงเฉียนกูตงเฟิง และพนักงานที่ใกล้ชิดกับเขาเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แต่ถ้าว่าข้าเชื่อว่าทุกสิ่งที่เจ้าได้เห็นนั้นมีอยู่จริงสำหรับเป้าหมายและขอบเขตของความร่วมมือ ข้าไม่มีความคิด ดูภายนอกแล้วองค์กร ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์เลย ในด้านของสหพันธ์หอจิตวิญญาณ ได้รับผลกระทบอย่างมากจากความคิดเห็นของสาธารณชน อันที่จริง การแสดงของเจ้าในศึกห้าเทพ ไม่ได้ทำให้ผู้คนในสหพันธ์โต้หลัวผิดหวัง อันที่จริง มันช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้า ถังเหรินรู้สึกแน่นหน้าอกเล็กน้อย เขาพยักหน้าเบาๆ นาน่า เจ้ารู้เกี่ยวกับสถานการณ์ทางทหารในปัจจุบันหรือไม่ เจ้ารู้ไหมว่าเมื่อใดที่สหพันธ์วางแผนที่จะส่งกองกำลังออกไป ข้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เหมือนกันสหพันธ์โต้หลัวกำลังปกปิดเรื่องนี้อย่างหนาแน่น พื้นที่ทางทะเลทั้งหมดของทะเลตะวันออกอยู่ภายใต้การปิดในปัจจุบัน ข้าเกรงว่าแม้แต่เฉียนกูตงเฟิงก็ไม่รู้ว่ากองทัพจะดำเนินการเมื่อใด การปิดที่เข้มงวดแสดงว่าสหพันธ์ได้เตรียมการไว้แล้วหรือไม่ กลับมาให้เร็วที่สุดเมื่อสิ่งนี้จบลง หากสงครามกำลังเกิดขึ้นจริง เจ้าต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ข้าได้ยินจากเฉียนกูตงเฟิงว่าสหพันธ์โต้หลัวค่อนข้างจริงจังกับเรื่องนี้ในครั้งนี้ การลดลงของทรัพยากรได้ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเทคโนโลยีวิญญาณอย่างรุนแรง ข้าเกรงว่าสหพันธ์จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น หากไม่มีผลประโยชน์จากสงครามนี้ ตกลง ถังเหรินพยักหน้าแต่ทว่า เขารู้ว่าหากสงครามเริ่มขึ้น เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้ เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะทำเช่นนั้น ข้าจะไปแล้วกูเย่นา เงยหน้าขึ้นและมองไปที่เขา ถังเหรินก็มองกลับมาที่เธอเช่นกัน เขากำลังจะพูดแต่เขาหยุดตัวเองไว้ กูเย่นากำลังจะหันหลังกลับและจากไป แต่เธอก็หยุดกระทันหัน เธอถามถังโอเรนว่า หากมีวันหนึ่งที่จิตวิญญาณของข้าล้อมรวมเข้ากับกูเย่อย่างสมบูรณ์ และสติของเธอทำหน้าที่เป็นร่างหลัก เจ้าจะยังจำข้าได้ไหม ข้าจะไม่มีวันลืมเจ้า ถังโอเรนโพร่งออกมา กูเย่นายิ้มทันทีทันใดนั้น เธอก็กระโจนเข้าสู่อ้อมแขนของถังโอเรน และด้วยร่างกายที่เพรียวบางและสง่างามของเธอ ที่แนบชิดกับร่างกายของเขาขณะที่เธอกอดเขาไว้แน่น พี่ชาย แค่คำตอบนั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับนาเอ๋อ แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร แต่ท่านต้องเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร กูเย่หรือนาเอ๋อ เราจะไม่มีวันทำร้ายท่าน นาเอ๋อผลักเขาออกไปเบาๆเมื่อพูดอย่างนั้น เธอหายไปในกระแสแสงสีเงิน ด้วยแสงกระพริบอย่างเงียบงัน ถังโอเหรนรู้สึกมึนงงอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อเขาเฝ้าดูจุดที่เธอหายตัวไป เขากำลังจะถามนาเอ๋อถึงเหตุผลที่เธอปฏิเสธที่จะออกจากหอจิตวิญญาณ เขาพลาดโอกาสที่ตอนนี้ เธอจากไปแล้ว นาเอ๋อกูเย่ เกิดอะไรขึ้นระหว่างเจ้าทั้งคู่ การได้พบเธอและรู้ว่าเธออยู่บนทวีปชิงหลัว ก็ถือว่าโชคดีแล้ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ